สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ที่ ผู้ปกครองมานั่งรอแบบเหมือนซื้อของกินมานั่งรอลูกหลานเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบเหมือนก็ คนก็เยอะค่ะ หนาว <laughs> หนาว เสียงมันดังอ่ะ เพราะว่ามันเขาเปิดเพลงด้วยอะค่ะ เสียงมันดังมันรู้สึกว่าเสียงมันดัง เมย์ก็เลยพยายามจะพูดใกล้ๆกล้องเพราะว่าเสียงมันดังมาก อ่าฮะเดี๋ยวเราเดินเดินเดินไปดูทางโน้นดีกว่าค่ะ เขาจะมีขายของเพียบเลยไปดูตรงโน้นเสียงมันดังเมย์ว่า เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงเหมย
Yeah, you can.
เออ คนเยอะเนาะ เราจะเดินไปทางโน้นหรือทางนี้ดีอะคะ ทางนี้ดีกว่า เพราะว่าเมื่อกี้เราผ่านตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ เฮ้ยมีของกินมีวาฟเฟิลด้วย เออ น่ากินอ่ะ เหมือนประเทศไทย เป็นวาฟเฟิลใส่ช็อกโกแลตใส่กล้วย เหมือนประเทศไทยแหละคล้ายๆกัน
Every year, and Aaron have them because they're gluten free. Are you guys ordering?
ใช่ไหม ป่ะเดี๋ยวเราพาเดินไปตัวตรงโน้น ไปตรงไหนดี ตรงนี้เหรอคนเยอะอะเข้าเลนโน้นได้ไหม
Okay, yeah. So the evidence is that look at I know, man. <laughs> It's nuts.
First of all, they walk by those.
We had a very deep talk about it actually. We were like, we're friends and all that.
คนเยอะอะค่ะแบบเหมือนเราเดินเดินเดินแล้วก็ต้องรอแบบเหมือนคอย save ตัวเองต้องใส่แมสตลอดเวลา เออเมื่อกี้เราไปตรวจโควิดมา ลืมถ่ายรูปให้ดูอ่ะ คือแบบเหมือน ขี้มูกไหลเลยค่ะตอนนี้ขี้มูกไหล เดี๋ยวเราจะพาไปกินเค้กนะคะที่ร้าน Lady M อยู่ใกล้ๆเป็นร้านขึ้นชื่อของที่นี่มากเดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันที่โน่นเลยแล้วกันเพราะว่าที่นี่แบบเหมือนคนเยอะเราเดินไปถ่ายรูปไปแล้วก็เกรงใจเขานะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นที่ในร้านเลยแล้วกันนะบ๊ายบาย
What can I get for you? One square and one square of rice. Anything else? No. Not woman. What would you like me to refer to you as? What would you like?
นี่ไงเราก็เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินกันเพราะว่าในร้านอ่ะเขาให้แบบเหมือน take away นะคะแบบเหมือนเอากลับบ้านแบบ to go อย่างเดียว อือหือในร้านเขาขายเค้กไม่กี่อย่างเองนะแต่เขาขายดีมากเลยนะแบบเหมือนมีคนมาซื้อเขาตลอดเลย อือฮะมีเค้กอยู่ไม่กี่อย่างเองนะ ประมาณ10อย่างเองอะ แต่ขายดีมากขายดีมากคือเขาแบบขึ้นชื่อมากนะคะในร้านเขาไม่ให้นั่งกินนะเสียดายเราอุตส่าห์ตั้งใจว่าเราจะมากินแล้วก็เลยซื้อกลับบ้านละกัน ไม่งั้นเราก็แบบเดี๋ยวเราไปนั่งกินที่ park เขาจะมีที่นั่งกินที่ park นะคะแต่เราก็ยังไม่มีน้ำเออไม่รู้ว่าเรายังไงเดี๋ยวไปหาซื้อที่ park ก็ได้เพราะว่าเมื่อกี้ร้านขายของก็เยอะนะคะเดี๋ยวค่อยนี่นะ เดี๋ยวไปนั่งกินแล้วกันบ๊ายบาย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  ทำไมมันตักยากแบบนี้เนี่ย แค่นี้เลย อร่อย เดี๋ยวเรากินหมดแล้วเราจะไปซื้อใหม่ เขาไม่ให้นั่งกินในร้านแล้วก็มานั่งกินที่บาร์เบียร์แล้วกันเขามีเบียร์ขายเห็นปะเราก็ซื้อมา อ๋อน้ำผลไม้ไม่ใช่เบียร์น้ำผลไม้ มันไม่เข้ากันเลยอะต้องกินอันนี้อย่างเดียว อันนั้นกับอันนี้มันไม่เข้ากันอ่ะ มันแบบเหมือนมันคนละอันกันอ่ะ มันไม่อร่อย เออ กินอย่างเดียว เดี๋ยวกินอันนี้หมดก่อนแล้วค่อยกินน้ำนั้นอีกทีแล้วกัน เดี๋ยวมันกิน mix กันมันไม่อร่อย นะ ขอตัวไปกินก่อนแล้วกันนะ บ๊ายบาย หยุดไหม <laughs> พอแล้วแหละ บ๊ายบาย ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Ramen นะคะ Ramen พูดดังไม่ได้เดี๋ยวเกรงใจคนอื่นเขา <laughs> Ramen นะคะ ชื่ออะไรอะฮากาตะอิบูโดนะคะ สาขาไทม์สแควร์ คนเยอะค่ะ เราต้องรอคิวอะ ระหว่างรอคิวก็ถ่ายคลิปไปเล่นๆ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ร้านเขา ฮากาตะอิบูโดค่ะ อือฮึ เป็นร้าน Ramen แบบเหมือนขึ้นชื่อของที่นี่ คือแบบมาทุกครั้งก็มากินทุกครั้งแหละ แต่เราก็อยากกินอีกอะไรอย่างเงี้ย
ใส่ชื่อลงไปหรือยังอะ
Yes ใช่แล้วค่ะเอ้ย คนไทยเหรอคะ อ๋อสวัสดีค่ะ <laughs> ค่ะ เจอพี่เขาเป็นคนไทยด้วย เขาเห็นเราคุยภาษาไทยเขาก็เลยบอกอ๋อใส่ชื่อลงไปหรือยังคะอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเออทักทายเขา เพราะพี่เขาเป็นคนไทย อือฮึเดี๋ยวค่อยไปถ่ายข้างในอีกที เพราะว่าข้างในคนเยอะเราต้องรอคิวก่อนแป๊บหนึ่ง ต้องรอให้โต๊ะว่างอะค่ะ เพราะว่าถ้าโต๊ะไม่ว่างเขาไม่เรียกเราเข้า <laughs> นะ เดี๋ยวค่อยไปเจอกันข้างใน บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในร้านแล้ว แล้วเราก็ออเดอร์มาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นแบบที่ทุกครั้งที่เหมยมาเหมยจะสั่งตลอดเลย มันจะเป็นแป้งแล้วก็มีหมูอยู่ข้างใน อันนี้คืออร่อย อร่อยแบบเหมยมาทุกทีสั่งทุกครั้งเลยนะ อันนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นน้ำซุปหมูใส่ Ramen ใส่เส้นเส้น แล้วก็จะมีหมูอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็อร่อย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือน spicy น้ำซุปมันก็จะแบบเหมือนข้นๆหน่อยนัวๆแบบเหมือนมันๆอะไรเงี้ยเหมือนใส่เหมือนเขาใส่ไปด้วย อือฮึ ได้ยินที่พูดหรือเปล่าไม่รู้ว่าเพราะว่าแบบเราไม่กล้าพูดเสียงดังมาอยู่ในร้านคนมันเยอะ <laughs> นะคะแล้วก็กลัวแบบเหมือนโต๊ะข้างๆเขารำคาญเราด้วยอือฮึ นะขอไปกินก่อนคือแบบอร่อยอ่ะ
Slowing down because it's a little heavy.
อร่อยเส้นดูเส้นเขาดิ ดูเส้นเขานะ ทุกทีมากินไม่หมดหรอกแต่ก็อยากลองกิน <laughs> แต่ก็จะกินอีกนะขอตัวไปกินก่อนละกันนะคือแบบร้านนี้แบบอร่อยอยู่แล้วอะบ๊ายบายนะไปกินก่อนไปกินก่อน
With everybody, and never, I was hoping to do reach out with him.
เยอะมาก จะกินยังไงให้หมดเยอะมาก
You can be a skeptical all you want. It won't matter.
บายบาย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาดูที่เขาจัดงานคริสต์มาสอ้าวเขายังไม่ได้จัดงานคริสต์มาสเขาจัดแบบเหมือนประดับไฟข้างหน้าบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีแบบเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นคริสต์มาสก็จะมีเปิดเพลง มีตัวการ์ตูน มีตัวคริสต์มาส มีตัวอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวให้แฟนไปดูนะ คนเยอะคนเยอะ บ้านหลังนี้คือแบบเหมือนจัดเต็มมาก <laughs> คือทุกคนมาก็ต้องแบบเหมือนหยุดที่บ้านหลังนี้ คือเขาแบบมีเปิดเพลงด้วยนะ เออ ดูเขาแบบเหมือน enjoy กับคริสต์มาสมาก เออ สวยอ่ะ เห็นว่า เออเขาจัดดีมากเลยนะ เดี๋ยวให้ไปตรงนู้นก็ได้ตรงนู้นก็มี เดี๋ยวให้ไปดูตรงนู้น เราจะถ่ายบ้านหลังนู้นกันนะ บ้านหลังนี้ก็ดีนะ ดูดิเขาน่าจะเป็นทหารหรือเปล่า อันนี้เดาเอา <laughs> เขาน่าจะเป็นทหารเพราะว่าเขาจะมีธงชาติอยู่หน้าบ้านด้วย แต่ก็ไม่ได้บ่งบอกว่าเขาเป็นทหารนะถึงมีธงชาติอยู่หน้าบ้าน เออ แต่เขาจัดแบบเหมือนแบบออกทหารทหารหน่อยแบบเหมือนแบบ คนยืนเฝ้าประตูยามอะไรอย่างเงี้ยหรอ รอดอ่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านหลาย ๆ หลัง คือเขาก็ทำประมาณนี้กันแบบเหมือน แต่ก็มีบางบ้านแหละที่เขาไม่ได้จัดไฟหรือว่าเขาจัดแค่นิดหน่อยนิดหน่อยแต่ส่วนมาก ถนนทั้งแบบเหมือนทั้งถนนทั้งแบบทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะจัดแบบเหมือนเต็มๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปเดินดูเรื่อย ๆ นะ โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวเราไปถ่ายรูป <laughs> เปล่าเปล่าไม่พูดเล่น ที่ Stay off the road ใช่ปะ เออบ้านเขาจัดน่ารักดีเนาะ เดี๋ยวให้ดูข้างหลังข้างหลัง เขามีปล่อย snow ด้วยนะ <laughs> เลิศมาก ดูดิ เขาเขียน Merry Christmas ด้วยนะคะ เออแบบนักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปบ้านหลังนี้เยอะเหมือนกัน เออเลิศอ่ะ เขามีไหว snow แบบเป็นช่วงเป็นช่วงแบบเหมือนแป๊บๆก็ปล่อยแป๊บก็ปล่อยอะไรอย่างเงี้ย โอเคเดี๋ยวไปเจอข้างหลัง Let it snow เหรอ ไปดูข้างหลังกัน ข้างหลังข้างหลัง คนก็จะเยอะๆหน่อย เพราะว่าแบบเหมือนทุกคนก็มาดูไฟอะไรอย่างเงี้ย เออ นี่ค่ะ เออเลิศเนาะ
Se acercado más a la esquina.
นี่นะคะ สวยสวย เออกวางสีทอง โอเคค่ะ เดี๋ยวให้ไปดูตรงโน้น เขามีกวางสีทองด้วยนะ ไปดูเลยค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวไปตรงโน้น เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะ คือแบบเหมือนเราเดินมาหนาวมากแล้ว อยากกลับแล้วค่ะ เดี๋ยวบ๊ายบายกันที่บ้านหลังนี้เลยแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย